เรื่องจริงผ่านจอ
จอดรถก่อนเป็นไรเปล่า เฮ้ยจอดรถ จอดรถ จอดรถ จอดรถก่อน จอดรถก่อน
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา คุณผู้ชมยังจดจำเรื่องราวของเหตุการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ นั่นก็คือชายอายุ ห้าสิบ ปี ที่มีศักดิ์เป็นลุง ล่วงละเมิดทางเพศหลานแท้ๆ มีหนำซ้ำยังพาเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ขับรถจักรยานยนต์หลบหนี แต่โชคดีที่เด็กมีไหวพริบดีครับ คอยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือตลอดเส้นทางที่ผ่านไป จนทำให้พลเมืองดีเห็นเข้า แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือน้อง จนในที่สุดก็ช่วยเหลือได้สำเร็จ หลังเหตุการณ์คลี่คลายลง หลายคนก็สงสัยว่าเด็กหญิงวัยเพียง สิบสาม ปีรายนี้ ส่งสัญญาณอะไร เราไปเรียนรู้และไปย้อนชมเรื่องนี้กัน
มาเน่มาเน่มาเน่ มาเน่มาเน่มาเน่เป็นอะไร
เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณสุขุมผาติเสนะ หรือคุณกันพลเมืองดีที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์พาลูกไปกินข้าว แต่ในระหว่างทางที่ขับไปก็เจอกับชายสูงวัย อายุราว ห้าสิบ ปี กำลังขับรถจักรยานยนต์สีดำ แล้วก็มีเด็กหญิงซ้อนท้ายมาด้วย ในลักษณะที่มีความผิดแปลกไปจากคนทั่วๆไป คุณกันจึงตัดสินใจขับรถตามอยู่ห่างๆ
ทุกอย่างมันดูปกติครับ ใช่ มันดูปกติแต่ว่ามันมันอยู่ที่การตัดสินใจล้วนๆเลยครับ เพราะว่าทางร้านที่ผมจะไปกินข้าวกับ มันแค่ออกปากซอยผมก็ทานข้าวได้เลย แต่ว่าผมแค่ลองแค่ว่าลองตามดู แค่ให้ตำรวจ เจอแค่นั้นนะครับ แค่ให้ตำรวจเข้าไปสอบถามใช่ผมก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ประมาณนี้ครับ
ยิ่งขับตามไปก็ยิ่งเห็นพฤติกรรมบางอย่างของเด็กหญิงรายนี้ มีลักษณะคล้ายกับการขอความช่วยเหลือ ทำให้คุณกันเอะใจ พร้อมกับตัดสินใจขับรถตามไปราว สามสิบ กิโลเมตรครับ ซึ่งในขณะที่ขับรถตามไปนั้น คุณกันก็ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ เพื่อหวังจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกชายผู้นี้ตรวจสอบ
ขับไปด้วยโทรไปด้วย เพราะว่าเอ่อเหมือนตำรวจเขาบอกว่าอย่าวางสาย เพราะว่าให้คอยบอกสถานที่ว่าถึงตรงไหนแล้วบ้าง ผ่านตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้ครับ เขาจะได้แจ้งให้ตำรวจท้องที่เข้าสกัดได้ทัน
วันนั้นนะครับผมก็ได้ขับรถจะไปธุระ แล้วก็ได้ยินทางวิทยุ ของเจ้าที่ตำรวจ ว่ามี รถ Honda Click มีคนเมืองดีติดตามแล้วก็ยังไม่ทราบว่า สาเหตุอะไร ผมก็ได้ขับ เลี้ยวเข้ามาตามเส้นทางที่ ได้รับแจ้ง
หลังได้รับแจ้ง คุณสุพัฒน์หินสุย เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยก็ขับรถตามไปทันที ไม่นานก็เจอกับรถคันดังกล่าว เขาก็เลยขับตามไปช่วยอีกแรงหนึ่ง คุณสุพัฒน์ยังบอกอีกว่าตลอดเส้นทางที่ตามไปนั้น เด็กหญิงที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์พยายามส่งสัญญาณมือ พร้อมกับพูดแบบไม่มีเสียงตลอดทาง เขาจึงรีบปรีเข้าไปประชิด แล้วก็ประกาศให้จอดรถ
จอดรถหน่อยครับ เพ่เพ่ จอดรถก่อนครับ จอดรถก่อนเป็นไรเปล่า เฮ้ย จอดรถ จอดรถ จอดรถก่อนค่ะ จอดรถ จอดรถก่อน จอดรถก่อน
จนตามไปเรื่อยๆจนเลย ร้านอาหารครับเลยร้านอาหารตรงไร่องุ่นไป เจ้าที่ตำรวจก็ได้ตามหลังมาผมก็เลย หลบให้เจ้าที่ตำรวจขึ้นไปประกบแทน
ตอนผมรออยู่ที่หน้าตู้อะครับ ผมเห็นน้องผู้หญิงอะหันมาแล้วก็กระซิบกับผมว่าช่วยด้วยครับพูดเบาๆพูดช่วยด้วยผมหลังจากนั้นผมก็รีบสตาร์ทรถตามไปเลยครับ
ครับผมรัตนะพอดีตำรวจโทรมาหาให้สกัดตามเด็กเขาขอความช่วยเหลือนะทางเจนุสามเปิดไฟอยู่ช่วง
เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามขับรถไปดักรอข้างหน้า เพื่อหวังให้เจ้าตัวหยุดรถ แต่ไม่สำเร็จครับ ชายรายดังกล่าวยังคงขับหนีต่อไปเรื่อยๆ ขับวกไปวนมาเพื่อให้พ้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ขับตามเขาอยู่
โอ้ครับ
ผ่านไปไม่นานก็มีรถจักรยานยนต์สายตรวจเข้ามาในพื้นที่ พร้อมกับมุ่งไปหาชายรายนั้น แล้วก็ใช้ไม้กระบองที่พกติดตัวมาฟาดลงไปที่แขนทางด้านซ้าย เพื่อหวังให้ชายรายนั้นจอดรถ แต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมจอด อีกทั้งพยายามเลี้ยวรถหนี ในขณะที่เลี้ยวรถหนีเขาก็ได้พุ่งชนกับรถกู้ภัยทำให้รถเสียหลัก ทำให้เด็กหญิงรายนี้กระโดดลงจากรถได้ทัน
จอด มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
พอน้องกระโดดลงกระโดดลงจากรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ได้เปิดประตูและเรียกน้องขึ้นมาบนรถ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่ากลัวเขาจะย้อนกลับมาหรือเปล่าครับ ก็ได้เอาน้องขึ้นรถมาแล้วก็ประสานเจ้าที่ตำรวจ
หลังจากช่วยเด็กหญิงได้แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งรีบขับรถตามชายดังกล่าว หวังจะเรียกมาสอบถามและก็ดำเนินคดี แต่ก็ตามไม่ทัน เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตามไล่ล่าไป ประสบอุบัติเหตุเสียก่อน บวกกับในพื้นที่มีตรอกซอกซอยเยอะ จึงทำให้เขาหนีไปได้
ผมจะ บาดเจ็บที่บริเวณศีรษะถลอกแล้วก็แขน ตรงนี้ครับถลอก แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งที่ไปกับผม จะเป็นหัวเข่าด้านซ้ายข้อมือด้านซ้าย แล้วก็ข้อศอกซ้ายครับ ไม่สาหัสครับผม
เมื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับเด็กสาว ก็ทราบว่าชายรายดังกล่าวคือลุงแท้ๆของเธอเอง ซึ่งก่อนขับรถมาที่นี่เขาอาศัยช่วงที่ไม่มีใครอยู่บ้าน ออกอุบายให้หลานสาวไปหา จากนั้นก็ล่วงละเมิดทางเพศ และก็พาหลานสาวหลบหนีมา หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงส่งตัวเด็กสาวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแล
ตั้งแต่พอทราบเหตุนะคะก็ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองนะคะเราก็ได้รีบรุดลงพื้นที่ไปที่สภ.เลยนะคะก็ได้พบน้องนะคะแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการหาข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดในวันนั้นเองเนี่ยก็ได้พาน้องอะค่ะไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายนะคะแล้วก็ทางคุณหมอเนี่ยก็ได้ตรวจร่างกายตรวจเลือดนะคะแล้วก็เลือดตรงนี้ก็จะส่งไว้ให้กับทางตำรวจต่อไปส่วนในเรื่องของยารักษายาที่ใช้ในการที่จะดูแลน้องอะค่ะก็ทางคุณหมอก็ให้ยามาด้วยซึ่งทางบ้านพักเด็กก็รับเข้ามาคุ้มครองสวัสดิภาพในวันนั้นเลยเบื้องต้นที่เราทราบเนี่ยก็คือ ก็คงจะได้พบอะไรบ้างถึงได้มียามาให้กับน้องด้วยนะคะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง ก็พบว่าในปีที่ผ่านมาการล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้ก็มีให้เห็นกันมากขึ้นในท้องที่ ซึ่งน่าตกใจครับ คือพบว่าผู้กระทำผิดกลับกลายเป็นคนในครอบครัวเสียเอง และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ พบเหยื่อที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยพ่อแท้ๆของเขา มีอายุเพียงแปดเดือนเท่านั้น มันช่างน่าหดหู่ใจเสียจริงๆเลย ก็ต้องฝากไปยังผู้ปกครองทุกคน ให้หมั่นสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้าง ส่วนเด็กโตก็ควรจะสอนให้เรียนรู้เรื่องของการเอาตัวรอด จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลังเหมือนกับเหตุการณ์นี้ครับ
ก็คือจริงๆตอนที่เกิดเหตุเนาะน้องก็ขึ้นรถอย่างที่เราดูในข่าวเลยก็คือเขาพาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะแล้วก็พาออกนอกเส้นทางซึ่งน้องก็ตกใจมากตอนนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่าไปที่ไหนแต่ด้วยความที่เขาเกาะจับน้องไว้ด้วยน้องก็ไม่สามารถที่จะกระโดดหรืออะไรลงได้นะคะทีนี้มันมีช่วงจังหวะที่เขาก็พยายามที่จะบอกคนอื่นเขาก็เลยใช้วิธีการคือพูดโดยขยับปากว่าช่วยด้วยโดยที่ไม่ออกเสียงเพราะเขากลัวว่า คนที่กระทำเนี่ยจะได้ยินแล้วก็จะทำร้ายเขาหรืออะไรต่างๆเขาก็จะใช้ขยับปากโดยไม่ออกเสียงแล้วก็หันไปบอกคนอื่นซึ่งตอนแรกเขาบอกว่าเขาเจอเพื่อนเขาก็บอกเพื่อนนะพอขี่ผ่านเพื่อนไปแต่เพื่อนเนี่ย อ่านปากไม่ออก จังหวะว่าก็โชคดีมากเลยค่ะที่ว่าไปเจอกับพี่พลเมืองดีนะคะที่เห็นแล้วก็ แล้วก็สังเกตเพราะว่าน้องก็มีสัญญาณมือที่น้องทำนะคะก็คือเป็นสัญญาณแบบนี้นะคะซึ่งสัญญาณแบบนี้ คือน้องบอกว่าน้องก็เรียนรู้มาจากดูจาก TikTok
นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เด็กสาวผู้นี้มีไหวพริบครับจนมีพลเมืองดีเห็นเข้าและก็ช่วยเหลือได้ทันเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณธนงศักดิ์คนขับแท็กซี่ที่ถูกชายหลอนยาพกอาวุธปืนมีดและกุญแจมือข่มขู่ให้ไปส่งที่จังหวัดระยอง เดินทางไปสักระยะหนึ่งคุณธนงศักดิ์ได้ออกอุบายว่าปวดท้องต้องการจะไปห้องน้ำเขาจึงขับรถมุ่งหน้าไปที่สภ.บ้านบึงพร้อมกับส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือจนมีเจ้าหน้าที่เห็นเข้าและก็ช่วยเหลือได้ทันครับ การส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือที่ว่านี้เป็นอย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันครับ ขั้นตอนแรกหงายฝ่ามือออกหาคนที่เราอยากจะให้ช่วยเหลือ จากนั้นก็พับนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือ แล้วตามด้วยพับนิ้วที่เหลือทั้งสี่นิ้วมากุมปิดนิ้วโป้งเอาไว้ ค่อยๆทำซ้ำๆกันไปหลายๆรอบ หรือไม่ถ้าหากในขณะนั้นไม่สามารถใช้สัญญาณมือได้ ก็ให้ส่งสัญญาณด้วยสีหน้าและปากแทน แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วยครับ ไม่มีใครสามารถรับรู้ได้ครับว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับเราหรือคนในครอบครัวตอนไหน และก็ไม่มีใครรู้ได้เลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราทำได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดไว้ก่อนครับ
เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันสามารถจะเกิดขึ้นได้กับเด็กนะคะในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกันนะคะในสถานที่ที่แตกต่างกันแต่ขอให้น้องๆอะค่ะยึดถือไว้เนาะว่าหนึ่งเลยสิ่งสำคัญคือเราจะต้องรีบเอาตัวเองออกจากความเสี่ยงตรงนั้นก่อน ให้รวดเร็วที่สุดซึ่งมันมีหลายวิธีอาจจะวิ่งหนีออกมาเลยแล้วตะโกนเสียงให้ดังที่สุดแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นสองก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือให้ติดตั้งไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหรือจะเป็นสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์อันนี้ก็ได้ก็รับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นเดียวกันหรือจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งอย่างที่น้องคนนี้ที่เขาใช้เรื่องของสัญญาณมือในการที่จะให้สัญญาณว่าหนูกำลังเกิดเหตุแล้วให้ช่วยหนูด้วยนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะแจ้งได้แต่สิ่งสำคัญนะคะขอให้นึกถึงคนในครอบครัวไว้ก่อน เมื่อมีเหตุมีอะไรให้รีบแจ้งคนใกล้ชิดคนในครอบครัวก่อนผู้ใหญ่หรือว่า คุณครูที่โรงเรียนที่อยู่ใกล้ชิดหนูที่หนูไว้ใจเพราะว่าท่านก็จะมีช่องทางที่จะรู้ว่าจะมาบอกต่อในการที่จะให้เข้ามาให้ความช่วยเหลือหนูได้อย่างไร
ปัจจุบันเด็กสาวรายนี้ยังอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยองครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ยังห่วงเรื่องของความปลอดภัย เพราะผู้ก่อเหตุยังคงลอยนวลอยู่ ก็ต้องขอวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ช่วยตามจับให้โดยเร็ว เด็กจะได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัวเสียที สุดท้ายทางรายการขอชื่นชมเหล่าพลเมืองดีทุกคนที่ให้การช่วยเหลือเด็กสาวรายนี้ จนปลอดภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
โอ้โหผมรู้สึกโล่งใจมากแต่ว่าผมก็อยากจะตามจับต่อให้ได้นะครับแต่ว่าน้องปลอดภัยผมดีผมก็ก็ดีใจมากนะครับ
ก็ดีใจครับที่น้องปลอดภัยครับอย่างอื่นก็ไม่ไม่ไม่สนนะครับขอให้เด็กปลอดภัยอย่างเดียวตอนนั้น
สิ่งแรกเลยคือผมก็ดีใจดีใจที่ตัวเองตัดสินใจในครั้งนั้น ได้ช่วยเหลือน้องได้ทันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นผมไม่ได้ตามไปแล้วผมได้มาเห็นข่าวทีหลังมันก็ค่อนข้างรู้สึกผิดในใจครับ
ตรวจสอบย้อนกลับ มั่นใจคุณภาพ เรื่องจริงผ่านจอ